สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาหน้าช่องของเราครับถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายในส่วนของคู่แรกครับอาจจะหลุดไปสำหรับลอนดอนดาร์บี้เพราะสเปอร์คาบ้านให้กับเชลซีไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนเกมคู่สองกับยูไนเต็ดเมื่อคืนโดนหันไปครึ่งหนึ่งนะครับผีดุแต่มันไม่ดุทำได้เพียงแค่เสมอกับฟอเรสต์ไปสองประตูต่อสองครับเมื่อคืนหลงป่าที่ซิตี้กล่าวส่วนพาเลซครับเมื่อคืนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูเช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูลครับที่เมื่อคืนพวกเขากลับมาแล้วเอาชนะแอสตันวิลล่าไปสองประตูลุงพลยืนยันว่าพวกเขาไม่แพ้แน่นอนส่วนคู่ที่ห้าในส่วนของไลป์ซิกครับไม่ทำให้ผิดหวังกดสตุตการ์ดไปสามประตูต่อหนึ่งครับและนี่ก็เป็นผลงานของทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับในคืนนี้ยังมีอีกห้าคู่คัดมาฝากแฟนๆเหมือนเช่นเคยถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับสำหรับเกมคู่แรกในคืนนี้นะครับลุงพลพาหลานๆไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่เอติฮัดสเตเดียมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะดวลกับบอร์นมัธ เอฟ ซี ซึ่งบอร์นมัธฤดูกาลนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยนะครับแต่ไปดูตารางกันก่อนเจ้าบ้านอย่างซิตี้ได้อยู่อันดับที่ห้าครับพวกเขาชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปสามมีสิบหกคะแนนแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ชินตาเพราะอันดับที่สองของตารางคือบอร์นมัธทีมเยือนนะครับพวกเขาชนะห้าเสมอสามแพ้ไปหนึ่งนะครับมีสิบแปดคะแนนครับคะแนนดีกว่าแล้วก็พวกเขาก็อยู่อันดับที่สูงกว่าด้วยนะครับ ซึ่งผลงานของคู่นี้นะครับเจอกันมาในเกมล่าสุดยังไงก็ยังเป็นซิตี้ครับที่ยังคงยอดเยี่ยมกว่าสิบนัดหลังที่เจอกันบอร์นมัธชนะซิตี้ได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับล่าสุดเป็นซิตี้เอาชนะที่นี่ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งผลงานของซิตี้ห้าเกมหลังที่ผ่านมาครับชนะไปสี่ครับแล้วก็มีแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนัดล่าสุดบุกไปอัดสวอนซีในคาราบาวคัพมาหนึ่งประตูต่อสามกำแพงเนี่ยบุกได้สี่จากห้าเกมหลังนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สม่ำเสมอกับลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาส่วนทีมเยือนอย่างบอร์นมัธครับตลอดเจ็ดเกมที่ผ่านมาพวกเขาไม่แพ้ใครพวกเขาชนะไปสองครับและมีเสมอไปสามเกมกำแพงก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจโดยเฉพาะสามเกมล่าสุดครับที่พวกเขาสามารถบวกได้แบบเต็มๆในแง่ของซิตี้ครับห้าเกมหลังเนี่ยมีแพ้ให้กับสเปอร์ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็ชนะได้อีกสี่เกมที่เหลือเป็นไปตามผลการคะแนนนะครับสำหรับกำแพงส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธออกไปเยือนห้าเกมหลังชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับก็ยังถือว่ายังคงไม่สม่ำเสมอครับถ้าบอร์นมัธต้องออกไปเยือนตัวเจอทั้งสองทีมมีฝั่งละรายเท่านั้นส่วนการจัดทัพฮาแลนด์ยังคงเป็นตัวเป้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็จะมีฟิลโฟเดนรวมไปถึงไรเดอร์ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับก็จะมีในส่วนของไคเวอร์สนะครับชูนีรวมไปถึงสเมโยครับที่จะคอยเป็นสองประสานตรงกลางส่วนผู้เล่นชิ้นแรกจับตามองเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับสิบเอ็ดประตูจากเก้านัดถือว่าไม่ธรรมดาก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มสม่ำเสมอมาสามฤดูกาลติดแล้วนะครับโดยที่คู่นี้ครับเจอกันจากเกมที่แล้วสถิติยังคงเป็นซิตี้ครับที่เอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครั้งวันนี้กว่าจบสกอร์ก็ดีกว่านะครับกำแพงเกมนี้ไม่ไกลครับเพียงแค่เมตรเดียวสูงต่ำไปที่สามเมตรครับถ้าเป็นกำแพงเมตรเดียวนะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงมีภาษีที่ดีกว่าอยู่เล็กน้อยแต่ก็ต้องบอกว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันครับเพราะบอร์นมัธฟอร์มกระชู่เหลือเกินเกมนี้ยังขอมองไปที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เกมคู่สองครับไปดูทางฝั่งของทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลคืนนี้พวกเขาจะต้องออกไปเยือนลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ซึ่งผลงานของทั้งสองทีมนะครับตอนนี้เวสต์แฮมกำลังหนีตายนะครับพวกเขาอยู่อันดับรองบ๊วยของตารางชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ดมีอยู่เพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นส่วนสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับพวกเขาชนะไปสามเสมอสามแพ้สามไปอยู่สิบสองคะแนนครับทำให้อยู่อันดับที่สิบสองของตารางคู่นี้เจอกันมาในเกมล่าสุดเป็นเวสต์แฮมนะครับที่คาบ้านให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งตลอดการเจอกันสิบนัดที่ผ่านมาเวสต์แฮมยังคงเป็นรองครับชนะได้เพียงแค่สองในขณะที่นิวคาสเซิลเก็บชัยชนะได้มากไปถึงห้าเกมครับ ผลงานของเวสต์แฮมไม่ชนะมาแล้วหกเกมติดต่อกันผลงานยังคงย่ำแย่นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดเป็นด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับสิบนัดหลังพวกเขาบุกได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับห้าเกมหลังชนะไปทั้งหมดอยู่สี่เกมครับมีแพ้ให้กับไบรตันไปเพียงแค่เกมเดียวหลังจากนั้นได้ชนะเบนฟิก้า สามศูนย์ นะครับแล้วก็เอาชนะฟูแล่มไป สองหนึ่ง รวมไปถึงการเบียดเอาชนะสเปอร์มาอีก สองต่อศูนย์ ผลงานจะมากห้าเกมหลังสุดพวกเขานะครับบวกได้มากกว่าสี่นัดเรียกได้ว่าตอนนี้ฟอร์มทั้งในสนามและนอกสนามยอดเยี่ยมสุดๆครับ เวสต์แฮมในบ้านห้าเกมหลังไม่แพ้เลยอ่าไม่ชนะเลยนะครับขออภัยพวกเขาแพ้มาสี่เกมติดในบ้านตนเองครับเรียกได้ว่ายิงก็น้อยนะครับแต่โดนใส่เยอะเหลือเกินส่วนการออกไปเยือนของนิวคาสเซิลชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเพราะว่าหนักไปทางเสมอมีเสมอไปมากกว่าสามเกมครับ ในส่วนของตัวเจ็บมีฝั่งละสามรายครับฟูคลาร์กในเจ้าบ้านไม่พร้อมนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับยูอันวิซ่ารวมไปถึงลิฟราเมนโตนะครับมีอาการบาดเจ็บเหมือนเดิมส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านครับสิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์ว่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง วิลสันเป็นตัวเป้านะครับแล้วก็จะมีปาเกต้าครับรวมไปถึงเซอร์เมวิลรวมไปถึงชาร์ลส์โบเวนครับ ในขณะที่ทางฝั่งของทีมเยือนครับจะนำทัพมาด้วยพีนิกเวอร์เจอร์มาเด้ครับที่จะคอยเป็นตัวเป้าแล้วก็จะมีในส่วนของมอร์ฟี่รวมไปถึงแอนโทนีกอนดอน ส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองไปที่พีนิกเวเชอร์มาเดอร์ครับเรียกได้ว่าเป็นการซื้อตัวที่คุ้มค่าสุดๆครับท่านนับเวลานี้ถ้าขายอีซักไปแล้วก็เอาพีนิกเข้ามาส่วนการเจอกันจากเกมที่แล้วครับในส่วนของการครองบอลไม่หนีกันมากนะครับแต่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลเอาชนะไปหนึ่งประตูส่วนกำแพงเกมนี้เนี่ยไปที่หนึ่งเมตรครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้าสาม สำหรับเกมนี้ครับทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับยังคงเป็นรองอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลงานหรือว่าการเจอกันแต่ต้องบอกว่าเกมนี้ก็หลังพิงฝาอยู่เหมือนกันครับในส่วนของผู้จัดการทีมคนใหม่นูโน่ซานโตสก็เรียกได้ว่ายังคงเชื่อมือได้เกมนี้ลุงพลจะมองว่าพวกเขาจะไม่แพ้นะครับยังมองว่าจะแบ่งแต้มกับนิวคาสเซิลไปได้เกมนี้ขอมองไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ เกมคู่ที่สามครับไปกันที่เอซีมิลานคืนนี้ก็ถือว่าทำศึกบิ๊กแมตช์ครับต้องดวลกับทางฝั่งของโรม่า ซึ่งตามตารางคะแนนในปัจจุบันทั้งสองทีมอันดับอยู่ใกล้เคียงกันเจ้าบ้านอย่างมิลานอยู่อันดับที่สี่ครับชนะห้าเสมอสามแพ้หนึ่งมีสิบแปดคะแนนส่วนโรม่าพวกเขาชนะไปเจ็ดครับแพ้สองมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนแต้มเท่ากับทีมนำอย่างนาโปลีซึ่งคู่นี้เจอกันมาในรอบห้าเกมหลังครับทางฝั่งของเจ้าบ้านชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวสถิติยังคงเป็นทางฝั่งของโรม่าที่มักจะทำได้ดีกว่าเสมอเมื่อเจอกัน ผลงานของเจ้าบ้านครับมิลานตอนนี้เก้านัดแล้วนะครับที่พวกเขาไม่แพ้ใครแต่สองเกมหลังก็ทำได้เพียงแค่เสมอเท่านั้นทำให้สามเกมหลังสุดครับผลผลิตของพวกเขาไม่ได้บวกเลยนะครับส่วนทีมเยือนครับในรอบห้าเกมหลังที่ผ่านมาครับพวกเขาบวกได้เพียงแค่สองเกมนะครับแต่ยังดีว่าสองนัดล่าสุดพวกเขาเอาชนะได้ทั้งซัสโซโลรวมไปถึงปาม่าครับสองประตูต่อหนึ่งก็ยังถือว่าดีนะครับสองเกมล่าสุดที่พวกเขายังสามารถเก็บชัยไปได้ซึ่งในบ้านของมิลานไม่แพ้นะครับแข็งแกร่งพอสมควรส่วนทีมเยือนอย่างโรม่าครับออกไปเยือนก็แข็งแกร่งเหมือนกันชนะได้ทั้งห้าเกมครับส่วนตัวเจ็บครับเจ้าบ้านบาดเจ็บไปสี่รายเกมนี้ไม่มีทางฝั่งของโชโมรินะครับส่วนทีมเยือนก็มีอยู่สามรายเหมือนกันครับอีแวนโฟกุสันไม่พร้อมการจัดทัพครับเอซีมิลานใช้ระบบ สามห้าหนึ่งหนึ่ง เราตันเชเป็นตัวต่ำและตัวเป้าจะเป็นไลเอาส่วนโรม่าใช้ดบิฟดิบาร่าลงไปถึงศูนย์เลยครับ ผู้นั้นที่น่าจับตามองไปกันที่ราฟาเอลไลเอานะครับผลงานยังถือว่าพอหวังพึ่งพาได้ครับสำหรับไอเด็กคนรายนี้ก็ยังถือว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับในส่วนของเกมก่อนคู่นี้เจอกันมาครับการครองบอลต่างๆโรม่ายังคงทำได้ดีและเกมที่แล้วครับพวกเขาเอาชนะมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับกำแพงเบื้องต้นไปที่ปปสูงต่ำไปที่ สองจุดสองห้า เกมนี้ผลงานของทั้งสองทีมเท่าวัดกันทางฝั่งของโรม่ายังคงเหนือกว่าอยู่เล็กน้อยแต่เกมนี้มิลานเล่นที่ซานซิโร่ลุงพลยังมองว่าทางฝั่งของมิลานจะไม่ยอมแพ้กับโรม่าในเกมนี้อย่างแน่นอนเกมนี้ขอมองไปที่เอซีมิลานทีมเจ้าบ้านครับ คู่สี่ไปแวะกันที่คัมนูครับไปดูบาซ่าดวลกับเอลเช่ซึ่งในปัจจุบันเจ้าบ้านอย่างบาซ่าอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้ไปสองมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนครับส่วนทางฝั่งของเอลเช่ชนะไปสามเสมอห้าแพ้สองมีอยู่สิบสี่คะแนนรั้งอันดับที่เก้าของตารางซึ่งผลงานของคู่นี้เจอกันสิบเกมเป็นชัยชนะของบาซ่าทั้งหมดครับไม่มีแบ่งให้เอลเช่เลยล่าสุดกดไปสี่ประตูต่อศูนย์ซึ่งผลงานของบาซ่าห้าเกมหลังมีหลุดแพ้ไปมากกว่าสามเกมนะครับแต่กำไพเนี่ยหลุดไปเพียบเลยบวกได้เพียงแค่นั้นเดียวก็คือนัดที่ถล่มโอลิมปิกอสไปหกต่อหนึ่งครับ ส่วนเอลเช่ผลงานห้าเกมของพวกเขาครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสองพวกเขามีพ่ายครับเอสปันยอนไป หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนที่เกมล่าสุดจะเล่นในฟุตบอลถ้วยเอาชนะออสเตรเลียไปศูนย์ต่อสี่ สองเกมหลังหลุดไปนะครับในเรื่องของผลผลิต ซึ่งผลงานของบาร์ซ่าในบ้านห้านัดหลังชนะไปสี่ครับแล้วก็มีแพ้ไปหนึ่งเกมส่วนเอลเช่ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับจากการลงสนามไปห้าเกมหลังสุดปัญหาตัวเจ็บครับเจ้าบ้านเจ็บเพียบเลยนะครับราฟินญาเปดี้กาบี้กาเซียนะครับรวมไปถึงทางฝั่งของโอโม่ครับที่ไม่พร้อมการจัดทัพนัดนี้บาร์ซ่าใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ฟอร์นันโตเรสครับเป็นตัวเป้ารวมไปถึงโลเปสมาคาเทฟอร์ดรวมไปถึงโยมานะครับส่วนเอลเช่ก็จะมีผู้ทางฝั่งของซิลบารวมไปถึงเนโต้ครับ ผู้เล่นที่จับตามองต้องไปที่น้องเบายอมมานถึงเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาแต่ก็ทำไปแล้วมากกว่าสี่แอสซิสต์และยังมีสกอร์ติดไปรวมไปอีกสองประตูด้วยเกมก่อนเจอกันมาบาซ่ากดเต็มเท้าสี่ประตูต่อศูนย์กำแพงเบื้องต้นคู่นี้ไปที่สองเมตรครับสูงต่ำไปที่ สามจุดห้า ผลงานไม่ค่อยดีนะครับทางฝั่งของบาซ่าช่วงหลังเก็บชัยชนะไม่ค่อยได้รวมไปถึงกำแพงของพวกเขาที่บุกได้เพียงแค่เกมเดียวในรอบห้าเกมหลังสุดเกมนี้ลุงพลยังขอมองไปที่ทีมรองอย่างเอลเช่ก่อนใครจะแพ้ไม่น่าจะเกินสองดอกครับเกมนี้ขอมองไปที่เอลเช่ทีมผู้มาเยือนครับเกมคู่สุดท้ายไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับในส่วนของแบสเล่นกับโอลิมปิกลียงเจ้าบ้านชนะสองเสมอสามแพ้ห้าเก็บไปเก้าคะแนนครับส่วนลียงชนะไปหกเสมอหนึ่งแพ้สามมีสิบเก้าคะแนนคู่นี้เจอกันในรอบห้าเกมหลังสุดโอลิมปิกลียงครับยังสามารถเอาชนะไปได้สี่เกมส่วนแบทไม่เลยน่าเก็บไปสามแต่กำแพงเป็นทางฝั่งของแบสครับที่ตีแตกได้มากกว่าเจ็ดครั้งผลงานของแบสในรอบห้าเกมหลังนะครับหลังจากเอาชนะอองเช่พวกเขาก็ไม่ชนะอีกสี่เกมนะครับเป็นการเสมอสองและแพ้ไปอีกสองเกมในขณะที่ทางฝั่งของโอลิมปิกลียงห้าเกมหลังที่ลงสนามครับพวกเขาชนะสองเสมอไปหนึ่งครับในรอบสามนัดหลังก็ยังถือว่ามีทรงอยู่ส่วนอัตราการตีบวกก็เป็นไปตามผลการแข่งขันก็ยังถือว่าโอลิมปิกลียงยังพอพึ่งพาอาศัยได้ในบ้านของแบทชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนโอลิมปิกลียงออกไปเยือนห้าทีมหลังชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปอีกสองเกมตัวเจ็บเจ้าบ้านมีสองรายนะครับในขณะที่ทางฝั่งของทีมเยือนผู้เล่นทีมใหญ่การบาดเจ็บรวมไปถึงผู้เล่นที่ติดโทษแบนรวมกันแล้วมีอยู่ห้ารายครับส่วนเจ้าบ้านใช้แผน สี่ สาม สาม เกมนี้นำทัพมาด้วยอาร์โชเก้ส่วนทางฝั่งของลียงพวกเขาก็จะมีในส่วนของโทริโซกัปตันทีมที่จะคอยเป็นตัวป้อนบอลโดยที่ผู้เล่นที่น่าจับตามองไปที่พาวเวลซูครับกองหน้าจากเช็คที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายิงกระฉูดเหลือเกินครับหาลูกเน้นๆซึ่งเกมก่อนคู่นี้เจอกันมาจากทางฝั่งของลียงยังเฉือนชนะเป็นด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งในประตูชัยจากลากาเซสนะครับแล้วก็ครองบอลก็ดีกว่าด้วยกำแพงเบื้องต้นคู่นี้ไปที่ปปครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้าสาม ผลงานของทั้งสองทีมนะครับถ้าวัดกันที่ห้าเกมหลังยังไงก็ยังเป็นทางฝั่งของลียงครับที่ได้น้ำได้เหนือกว่าเกมนี้ลุงพลยังขอล้มโต๊ะไปที่ทางฝั่งของทีมโอลิมปิกลียงเกมนี้บุกไปชนะแบทศูนย์ประตูต่อสองจัดไปที่ลียงครับ สำหรับห้าคู่ในค่ำคืนนี้ครับเป็นสี่ลีกใหญ่ที่นำมาฝากแฟนๆโดยเกมคู่แรกซิตี้ปะทะบอร์นมัธถือว่าเป็นเกมคู่สำคัญเพราะบอร์นมัธช่วงหลังฟอร์มดีนะครับดีขนาดที่ขึ้นไปอยู่อันดับที่สองของตารางซึ่งเกมคู่นี้ลุงพลยังให้ไปที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นผู้ชนะนะครับส่วนเกมคู่สองครับยังให้ไปที่กลุ่มของเวสต์แฮมคืนนี้หนีตายครับยังมองว่าพวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะนิวคาสเซิลส่วนเกมคู่สามมิลานยังคงมีภาษีที่ดีกว่าคืนนี้ลุงพลยังมองว่าพวกเขาจะไม่แพ้ที่ซานซิโร่ ส่วนเกมคู่สี่ล็อกเป้าไปที่เลเช่ แล้วก็คู่สุดท้ายลุงพลล้มโต๊ะไปที่โอลิมปิกลียงครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดครับที่นำมาฝากหลานๆถ้าชื่นชอบชื่นใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ